ภาพแห่งความประทับใจในวันนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ตาม
ขอบพระคุณค่ะ
นะครับจะเป็นผู้สรงน้ำพระเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ อ่า
ในลำดับของการรดน้ำขอพรท่านผู้บริหารของเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวพิธี กราบขอบพระคุณ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนให้กับข้าราชการและบุคลากรของกรุงเทพมหานคร ในการที่จะ มาขอพรจากท่าน เนื่องจาก วันสงกรานต์ในปีนี้นะครับ พวกเรานะครับข้าราชการกรุงเทพมหานครและบุคลากรกรุงเทพมหานครทุกท่านนะครับ ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ จงดลบันดาลคุ้มครองปกปักรักษา ท่านปลัดกรุงเทพมหานครท่านรองปลัด แล้วก็ ท่านผู้อำนวยการสำนักอนามัยด้วยนะครับ <laughs> ขอให้มีความสุขนะครับ มีความสดชื่น พบแต่สิ่งดีๆ สมปรารถนา และมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไป ณ โอกาสนี้พวกเรานะครับ ขอรับพรจากท่านปลัดกรุงเทพมหานคร ท่านรองปลัด และก็ ทุกท่านด้วยครับครับ
เขาบอกว่ารดน้ำ ดำหัว ที่ผ่านมาหมอถือว่าไม่ยอมรดน้ำหัวดำ เพราะฉะนั้นปีนี้หัวขาวแล้ว ปีนี้พวกเราทุกคน ตรงนี้ เป็นตัวแทนของเพื่อนข้าราชการที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ อันดับแรกต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทย เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์กับพวกเราทุกคนนะคะ ขอให้ปีใหม่ไทยปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน หมอตั้งใจอัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้ออกมาเป็นองค์ประธาน พระพุทธรูปองค์นี้เป็นองค์พระประธานในวัด หน้าพระเมรุ เป็นองค์ที่ ใครก็ทำอะไรไม่ได้ เรายังคงอยู่ของความเป็นเรา ข้าราชการกรุงเทพมหานครและบุคลากรก็ยังต้องคง เป็น ข้าราชการและบุคลากร ของกรุงเทพมหานคร ขอให้มั่นคง ขอให้ภูมิใจในความเป็นเรา มีพละ มีกำลัง มีสติ มีปัญญา และมีความสามารถที่จะทำหน้าที่ของเรา ให้สมกับการเป็นข้าราชการและบุคลากรของกรุงเทพมหานคร ที่ใครทำอะไรไม่ได้ เป็นปีที่ทุกท่านจะประสบความสุขยิ่งยิ่งขึ้น ทั้งสุขกาย ทั้งสุขใจ ขอให้มีกำลังใจที่มั่นคง ใครมีน้อยก็ขอจากคนข้างๆ ให้ช่วยแบ่งปัน ให้ช่วยส่งเสริม กำลังกายเราดูแลรักษาได้ กำลังใจก็ต้องรักษาและดูแลให้ดีเช่นกัน คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ขออัญเชิญพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาล ประทานพรให้ทุกท่าน พร้อมครอบครัว ประสบแต่สิ่งดีๆ ในปีนี้และตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบคุณพรและท่านผู้บริหารทุกๆท่านค่ะ จะสังเกตได้ว่าบรรยากาศของเราวันนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะ แม้แต่เบื้องบนนะคะยังโปรยฝนลงมานะคะ เปรียบเสมือนน้ำทิพย์จากเทวดาที่มาสดับรับ
กรุงเทพมหานครเริ่มกล่าวผู้ก็ฝนก็โปรยละอองเล็กๆมานะครับ
เป็นความชุ่มชื้นในหัวใจนะคะ แล้วก็เป็นภาพที่ถ่ายทอด
ของคนไทยในเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าอบอวลไปด้วยนะคะ นอกจากกลิ่นหอม
ท่านสำนักแก้วนะครับ ท่านสิทธิพรสมพิศักดิ์นะครับ ก็จะเป็นผู้แทนของสำนักการจราจรและขนส่งนะครับนี่
ท่านปลัดได้มอบนะคะ
ได้โปรย
ให้พรด้วยนะคะชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นจริงๆนะคะ
ให้พรนะครับ
ดูสิคะฟากฟ้ายังเป็นพยานตอนที่ท่านปลัดได้กรุณาให้พรกับตอนนี้
ขอพรจากผู้บริหารของกรุงเทพมหานครกันเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ จะได้ต่อสู้กันนะครับ กับงานต่อสู้เพื่อประชาชนอีกหนึ่งปี
ค่ะหน่วยงานที่รดน้ำท่านผู้บริหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรียนเชิญเดินออกอีกฝั่งหนึ่งเลย
รถไปจนถึงนะครับ ท่านผู้ว่าการสำนักอนามัยได้เลยนะครับ
ค่ะสุรทินค่ะ นางสงกรานต์ในปีนี้นะคะ ทรงนามว่าทุงสะเทวีทรงพาหุรัตน์ทับดอกทับทิมอาภรณ์สำนักอนามัยของเรานะคะ
ครับ ครับ ครับสำนักการศึกษานะครับ ท่านพิสมัยเรืองศิลป์นะครับนำรถน้ำกับท่านปลัดกรุงเทพของท่านปลัดกรุงเทพมหานครที่รถ
ท่านอวยพร
ร่มเย็นนะครับให้ความร่มเย็นไปกับนะครับพี่น้องข้าราชการที่จะทำงานต่อไปให้กับกรุงเทพมหานครนะครับ
นะคะ ค่ะ หลังจากสำนักการศึกษาวันพุธเป็นเถลิงศกราชบัณฑิตปุราหิตโหราจารย์จะมีสุขสำราญเป็นอันมากแลนางสงกรานต์ไสยญาติหลับเวทพระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดีนะคะนี่คือข้อมูลจากฝ่ายโหรากอง สำหรับพระพุทธรูปตรงนี้ตามมาติดๆนะคะ
ครับสำนักพัฒนาสังคมเสร็จก็จะเป็นสำนักสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ค่ะเดี๋ยวสำนักสิ่งแวดล้อมต่อจากสำนักพัฒนาสังคมเลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตแจ้งล่วงหน้าเลยครับสำนักสิ่งแวด
ค่ะสำนักนะคะท่านสิงห์ลิ้มพิรัตน์ท่านรองผู้อำนวยการสำนักนะคะตามด้วยสำนักพัฒนาสังคมนะคะหลังจากนั้น ค่ะ
ล้อม
จะเป็นสำนักสิ่งแวดล้อมนะคะ ตามความเชื่อโบราณนะคะการสรงน้ำพระนั้นเป็นการแสดงถึงความเคารพและสักการะต่อพระพุทธศาสนาครบทั้งสามประการเลยนะคะทั้งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ซึ่งเป็นการ
คณะกรุงเทพมหานครและผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับ สำนักสิ่งแวดล้อมเสร็จนะครับจะเป็นสำนักการคลังและสำนักงบประมาณนะครับเตรียมได้เลยนะครับเพื่อจะจัดลำดับคิวในลำดับต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะสำนักการคลังแล้วก็สำนักงบประมาณเตรียมพร้อมได้เลยนะคะ
ครับแล้วก็สำนักดิจิทัล
ค่ะลำดับนี้นะคะก็จะเป็นสำนัก การคลังนะคะ
อ่ายังเป็นสิ่งแวดล้อมอยู่เรียงตาม
สิ่งแวดล้อมนะคะตามด้วยสำนักการคลังแล้วก็สำนักงบประมาณนะคะ
พอของอยู่ ครับ อ่ายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับผอ.ป๋องนะครับ อ่าแล้วสำนักการคลังมาแล้วนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักนะครับ
ตอนนี้นะคะท่านผู้บริหารสำนักการคลังนะคะก็ได้รดน้ำขอพรเนื่องในวันเทศกาลสงกรานต์นะคะกับท่านปลัดกรุงเทพมหานครพวงมาลัยท่านสวยมากๆนะคะเป็นพวงมาลัยดอกมะลิทั้งพวงเลยงดงามมากๆนะคะวันนี้อบอวลไปด้วยกลิ่นอายนะคะของความรักความผูกพันต้องบอกว่าเป็นการถ่ายทอดได้ดีมากๆเรื่องของความกตัญญูกตเวทีแล้วก็เคารพรักผู้บังคับบังคับบัญชาที่เคารพรักของเราทุกคนค่ะ
ครับแล้วก็เป็นการสืบสานประเพณีไทยที่งดงามด้วยนะครับเทศกาลสงกรานต์ไม่ใช่รดน้ำไม่ใช่เล่นน้ำกันอย่างบ้าคลั่ง